คนสามประเภทที่เราไม่ควรลืมในชีวิต คนประเภทที่หนึ่ง คือคนที่ทำให้เราเป็นคนที่ลำบาก คนที่สอง คือคนที่เดินจากไปในยามที่เราลำบาก และคนที่สาม คนที่ทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก สามคนนี้เราไม่ควรลืมเลยจริงๆนะ เราควรเรียนรู้อะไรกับการที่เรามีเหตุการณ์และสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรา เราควรที่จะขอบคุณกับสถานการณ์นี้ที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เราได้รู้ถึงจิตใจคน ทำให้เราได้รู้ถึงมิตรแท้และมิตรเทียม และทำให้เราได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตในการปกป้องตัวเอง ในการดูแลตัวเองและรักตัวเอง เราจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถ้าเรารู้จักดูแลปกป้องและดูแลตัวเองใช้ชีวิตของเราโดยการไม่ประมาท มันจะทำให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราได้ผ่านมาในเวลาที่ยากลำบาก เราควรที่จะเรียนรู้กับประสบการณ์และสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของเรา ไม่ใช่มานั่งซึมเศร้าโศกเศร้าเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป แต่เราควรที่จะเรียนรู้และจดจำและทำในสิ่งที่ผิดพลาดไปให้มันดีขึ้น เราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ และเราควรที่จะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เราไม่สามารถคาดหวังหรือรู้ว่าอนาคตจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบัน มีความสุขกับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นี่คือชีวิตที่เราควรที่จะเลือกจริงๆนะ เมื่อเราเห็นคุณค่าของตัวเราเอง เมื่อเรารักตัวเองเป็น เราก็จะให้คุณค่าคนอื่นได้เช่นกัน และเราก็จะรักคนอื่น ส่งต่อสิ่งดีๆ สิ่งที่เรามีความสุข เป็นออร่า เป็นแสงสว่างให้ถึงเพื่อนที่อยู่รอบข้างเรา และคนที่อยู่รายล้อมตัวเรา ถ้าเรารักตัวเองเป็น เราก็รักคนอื่นเป็น ถ้าเราเห็นคุณค่าของตัวเอง เราก็เห็นคุณค่าของคนอื่นเช่นกัน จะมีสักกี่คนที่มองเห็นค่าเรา จะมองเห็นคุณค่าในตัวเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้คุณค่ากับตัวเราเองก่อน เราจะต้องรักตัวเราเองก่อน ก่อนที่จะรอให้คนอื่นมาให้คุณค่าในตัวเรา ในเมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา เราก็ไม่ควรที่จะเสียใจ เพราะยังไงเราก็ไม่เหมือนเขา เขาก็ไม่เหมือนเรา แต่เราควรที่จะให้คุณค่าตัวเราเอง ให้เห็นค่าตัวเราเอง ในเมื่อเราเห็นค่าตัวเราเองแล้ว เราก็ให้ คุณค่ากับคนอื่น เราก็สามารถที่จะเห็นคุณค่าในคนอื่นที่ให้ไมตรีที่ดีกับเราด้วยเช่นกัน เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขหากไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งดูถูกเหยียดหยาม หรือว่ายกย่อง ยกยอปอปั้น หรือว่าให้คุณค่าสิ่งของหรือว่าคนผู้นั้นที่ไปในเชิงแบ่งชนชั้นวรรณะ นั่นแหละถึงจะทำให้สังคมมีข้อเปรียบเทียบ ถ้าเราต่างคนต่างให้คุณค่าซึ่งกันและกันและเห็นคุณค่าของกันและกันไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆ หรือว่าจะเป็นคนระดับไหน ก็เราต้องยอมรับว่าในสังคมมันมีทุกระดับมันมีการแบ่งชั้นวรรณะอยู่ มันยังมีอยู่ โดยเฉพาะฐานะอิสระทางการเงิน อิสระทางการหาโอกาสหรือว่าสิ่งต่างๆ ถึงแม้ว่าสมัยใหม่นี้จะเป็นการเปิดรับให้มีการยอมรับกันมากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีการเหลื่อมล้ำในสังคมอยู่มาก เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกที่เขาจะน้อยใจ